สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่อง หวยเด็ดสองศรีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่อง หวยนะครับ หวยรัฐบาลไทยที่เพิ่งออกไปนะครับนี่ครับ หวยรัฐบาลไทยรู้สึกว่า แม่น้ำคงคาก็จะให้ไปที่713 517ครับ แล้วก็ล่างออกไปที่29นะครับ ตายเรียบร้อยนะครับ <laughs> ตาย นะครับ ว่าไม่ได้ขอโทษขออภัยนะก็ จริงๆผมก็คำนวณได้ตัวนี้นะแต่มีตัวได้อยู่แต่ว่ามันยังไงก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีนะตัวผมนะส่วนตัวผมแต่ว่าก็โทษใครไม่ได้นะครับ ก็โทษตัวผมนี่แหละผมรับผิดนะ ผมให้ไม่ถูกเองถึง อย่างน้อยๆก็ควรจะให้ไว้เนาะ มันไปออกหวยคนของคุณแม่น้ำคงคานะครับแม่น้ำคงคา <laughs> ออกไปที่หวยแม่น้ำคงคาเรียบร้อยนะครับโอ้โหคนอะไรจะให้แม่นขนาดนั้น แม่นเหลือเกินนะครับร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะว่าใครถูกหวยอะไรยังไงไหม ร่วมพูดคุยกันได้นะส่วน92นะครับ92ก็ไม่ได้ใกล้เลยนะครับอันนี้ที่มีใกล้เคียงสุดก็ แอดมินให้ไปที่150นะครับ ลุ้นนิดเดียวเนาะเกือบได้โต๊ดนะครับแล้วก็อะไรอ่ะ2112เลขทูบนะครับ2112แล้วก็22นะครับที่มันใกล้เคียงนะแต่มันไม่ออกนะครับต้องขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับแต่มาเริ่มสูตรใหม่กันนะครับสูตรใหม่ปรับปรุงใหม่เรียบร้อยนะครับ มีเฮแน่นอนผมบอกเลยว่ามีเฮแน่นอนงวดนี้นะครับก็ ละอ่ะพูดถึงหวยไทยเสร็จปุ๊บ พอไทยออกเสร็จปุ๊บถ้าใครติดตามผมนะใครติดตามในเพจ เพจ Facebook โจ้สองศรีนะครับ พิมพ์ไปใน Facebook ว่าโจ้สองศรีนะครับผมก็จะให้หวยออมสินอีก หวยออมสิน ออมสินกันไงหวยออมสินก็ออกไปที่ น่าจะออกไปที่อะไรสักอย่างนะแต่ผมให้ไปที่236นะนะครับเดี๋ยวผมหาดูก่อนนี่อยู่ในนี้มีหรือเปล่า นี่ครับ นี่ครับก่อนที่จะไปดูหวยวันนี้นะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ วันนั้นนะครับหวยรัฐบาลไทยก็ออกไปที่เลขล็อกแม่น้ำหนึ่งนะเลขแม่น้ำหนึ่งล็อกนะครับก็ให้ตัวนี้ใกล้เคียงนะแต่ก็ไม่ถูกนะไม่ถูกนี่แหม29นี่เนาะเสียดาย รัฐบาลไทยผิดนะขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ส่วนออมสินนะครับ ออมสินก่อนที่จะมาไทยเนี่ยผมให้ไปที่236รู้สึกว่าจะออกไปที่ ถ้าจำไม่ผิดนะ632หรือเปล่าอะไรนี่แหละหรือ623หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผม เป็นโต๊ดนะโต๊ดนะ ก็ไม่ถูกนะยอมรับว่าไม่ถูกขอโทษขออภัยนะครับ แต่ออมสินถูกนะเข้าโต๊ดนะครับส่วนฮานอยไม่อยากจะพูดครับเข้าเต็มแม็กครับเข้าเต็มแม็กเข้าทุกดอกเข้าทุกดอกเข้าทุกดอกนะครับ ฮานอยปกติเข้า3ตัวโต๊ดด้วยนะครับได้คืนคือทุกคนในกลุ่มผมวันนั้นได้คืนหวยไทยทุกคนนะครับใครซื้อหมดเป็นหมื่นก็ได้คืนเป็นหมื่นในส่วนตัวผมก็ได้คืนเรียบร้อยนะครับส่วนมาหวยลาวนะครับก็เกือบถูกลาวตัวเจาะด้วยนะนะฮะให้ ในกลุ่มผมให้ไปที่7 7ทุกอย่างนะครับยกเว้น72โหเสียดายมากเลยนะครับ ก็สายรูดก็เอาไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับโอเค นี่คือทั้งหมดนะครับส่วนหวยไทยขอโทษขออภัยจริงๆนะครับเขา เลขเขาศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลขเขาแม่นยำจริงๆผมยอมเขาเลยเขาเก่งจริงนะครับเขาเก่งจริงผมก็เลยรีบมาให้ก่อนนะครับทุกคนจะได้หาซื้อลอตเตอรี่ได้เนาะวันนี้เนาะ ถ้าเกิดใครได้หวยตัวนี้แล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ครับสูตรง่ายๆครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ที่ได้มานะครับสูตรใหม่อันนี้สูตรใหม่นะ สูตรใหม่ สูตรใหม่นะสูตรใหม่ผมเรียกสูตรนี้ว่าสูตร5คงที่5คงที่ยังไงเหรอ5คงที่ทุกโต๊ะทุกหลักนะครับทุกหลักที่ได้นะครับ สูตรนี้นะครับไม่ปักหลักนะอาจจะมาโต๊ดหรืออะไรนะไปซื้อ6กับ6ประตูเอานะ6กับ6ประตูนะครับหลักการคำนวณก็ง่ายๆครับหลัก ร้อย หน่วย10ก่อน110หน่วย110หน่วยนะครับหลักร้อยวิธีหาก็นี่ครับหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกด้วย5คงที่ หลัก10นี่ครับหลักหมื่นบวกหลัก10หลักหน่วยบนแล้วก็บวกด้วย5คงที่ หลักหน่วยนะครับใช้หลักหน่วยบนบวกด้วย10ล่างบวกด้วย5คงที่แค่นี้เองครับโคตรง่ายเลยโอ้ใช้คำหยาบขอโทษทีครับนะครับ อ่ะบวกง่ายๆครับนี่ครับบวกเลยครับ นี่ครับ2บวก9บวกด้วย2ภาษาปอกเด้งเลยนะนี่ครับบวกธรรมดาเลยวันนี้ผมไม่ได้หยิบเครื่องคิดเลขมาให้นะนะครับเครื่องพอดีอยู่อีกที่หนึ่งนะครับเครื่องคิดเลขอยู่ที่หนึ่ง การคำนวณง่ายๆครับ9บวก2บวก9 2บวก9เป็นเท่าไหร่2 9 10 11 11บวก2เป็น13 14 14 14บวก5ก็เป็น19 18ดิ14 5 7 9 9 9 18เอ้ยคิดแค่นี้คิดยากนะ18เอามาเฉพาะเลข8นะครับนี่ครับ ส่วนตัวต่อมานะครับก็คำนวณง่ายๆครับนี่ครับหลักใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลข9 9บวก 9บวกด้วย หน่วยบนก็คือเลข2บวกด้วย5คงที่ครับ นี่ครับง่ายๆครับ สูตรนี้ง่ายๆนะครับแต่ว่าเดินดีมาแล้ว มีคนบอกว่าแอดมินชอบเอา เข้ามาแล้ว3งวดมาคุยนะครับงวดนี้เพิ่งเข้าไป2งวดเองนะ1 2เพิ่งเข้าไป2งวดงวดนี้เป็นงวดที่3อย่างเงี้ยเอาอย่างนี้มานะครับไม่ใช่อะไรหรอกแอดมินเห็นว่าตัวเลขนี้มันสวยก็เลยจับมานะครับ9บวก2 11 11บวก5เป็น16ครับนี่ครับ เอามาเลขเดียวก็คือเลข6ครับ ต่อมาครับ2บวก4บวก5นะครับเป็น11ไฮโลครับ11ไฮโล4 2 5ครับ11เลข1ตัวเดียวนะครับก็ไปเล่น6กลับครับไปเล่น6กลับ รวมตัวกัน3ตัวก็จะได้เป็น8 6 1คูณ6กลับครับนี่ครับ ผลรางวัลงวดต่อมานะครับมาดูครับเนี่ยผลรางวัลงวดต่อมาออกไปที่6 6 9 1 8 6 1ล่างออกไปที่17นะครับนี่ครับ เอาไปเล่น6กลับนะครับเข้าเต็มๆครับนี่ครับเป็นงวดที่1นะครับเป็นงวดที่1นี่ครับเข้าเป็นงวดที่1ส่วนงวดที่2นะครับมาดูการคำนวณเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนี่ครับผมจะโยงให้แล้วนะทุกคนไปโยงเอานะ หลักแรกนะครับเราก็จะเป็นเลขหลักแสนนะครับก็เป็นเลข6นะครับบวกด้วยหลักหมื่นก็จะเป็นเลข9บวกด้วยหลักพันก็เป็นเลข1บวกด้วย5คงที่นะครับอย่าลืมนะครับ บวกด้วย5คงที่ ได้เท่าไหร่นี่9บวก1เป็น10 9บวก1เป็น10 10บวก5เป็น15 15บวก6เป็น21ถูกไหม ลองคำนวณตามผมดิ21ก็จะเป็นเลข1ครับนี่ครับ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาคำนวณยังไงครับนี่ครับ9หลักหมื่นก็คือเลข9นะครับบวกด้วยหน่วยล่างก็คือเลข1บวกด้วย5คงที่ ก็จะเป็น15นะครับนี่ใช่ไหม9บวก1เป็น10 10บวก5เป็น15นะครับก็เป็นเลข5นะ ต่อมาครับต่อมานะครับหลัก หน่วยล่างก็จะเป็นเลข1ครับบวกด้วย10 10ไอ้ หน่วยบนหน่วยล่างโอ้ยเบอร์ไปหมดวันนี้เบอร์จริงๆนะครับหน่วยบนก็จะเป็นเลข1หน่วย10ล่างก็จะเป็นเลข1โอ้ยกว่าจะพูดได้แต่ละคำนะครับบวกด้วย5คงที่นะครับ บวกกันแล้วได้เลข7นะครับนี่ครับก็จะได้เลข3ตัวออกมาก็คือเลข1 5 7นะครับเอาไปเล่น6กลับ6กลับก็จะเป็น1 7 5 5 1 7 5 7 1แล้วก็อะไรอีกอะ เขียนบนแล้วกัน7 1 5 7 5 1นี่ครับไปเล่น6กลับแบบนี้ครับ เวลาเล่น6กลับให้เล่นแบบนี้นะ หวยก็ออกไปที่นะครับหวยรางวัลงวดล่าสุดที่เพิ่งออกไปที่713517นะครับ713517ล่างไปที่29นะครับ713517 517อยู่ไหน517นี่ครับ นะครับเข้าเป็นงวดที่2นะครับนี่เข้าเป็นงวดที่2นะ นะครับนี่ครับเดินดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเดินดีอย่างต่อเนื่องนี่ครับเข้าไป2งวดแล้วอย่าลืมนะครับทวนอีกครั้งครับนี่ครับ ทวนอีกครั้งนะครับ โอเคก่อนที่จะไปรับชมสูตรในสูตรใหม่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้ทุกท่านถูกหวยร่ำรวยในวันที่16เดือนกรกฎาคม2564นี้นะครับแล้วก็ ทางหวยเด็ด2สีแล้วก็โจ้2สีนะครับไม่สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเล่นการพนันหรือว่าหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับนะครับ มาดูรีบซื้อเลยนะเดี๋ยวแม่น้ำคงคาจุดธูปอั้นอีกละรีบหาซื้อไว้ซื้อลอตเตอรี่ไม่มีทางอั้นได้ครับหาซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้โอเค มาดูครับมาดูนี่ครับมาดูงวดของวันนี้นะครับงวดของวันนี้นี่ครับมาดูด้วยกันเลยครับนี่ครับ ตัวแรกก็จะใช้หลักแสนก่อนครับเลข7บวกด้วยหลักหมื่นก็จะเป็นเลข1บวกด้วยนะครับหลักพันก็จะเป็นเลข3แล้วก็บวกด้วย5คงที่ตัวของเรานะครับ5คงที่นะครับได้เท่าไหร่นะครับ7บวก3เป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก5 11บวก5 1บวก5เป็น16 16นะครับ16ได้6ตัวแรกออกมาได้6แล้วเด้อ6แล้วเด้อ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมานะครับ หลักหมื่นก็เป็นเลข1นะครับบวกด้วยหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็เป็นเลข7บวกด้วย5คงที่ครับ สูตรง่ายมากนะครับนี่ครับ7บวก5เป็น12 12บวก1เป็น13นะครับนี่ครับ เป็นเลข3นะตรงใจใครหลายๆคนไหมครับตัวต่อมานะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็น หลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็เป็นเลข7บวกด้วยหลักหน่วยล่าง10ล่างก็เป็นเลข2บวกด้วย5คงที่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ5บวก7 7บวก5 7บวก5เป็น12 12บวก2เป็น14นะครับนี่ครับ เต็มเครื่องครับวันนี้ผลเอ้ยไปเขียนเลข3ทำไมอ่ะ อ้าว ไปเขียนเลข3เฉยเลยเว้ยนะครับสรุปนะครับก็จะได้ตามนี้นะครับก็จะได้เลข3ตัวออกมาตามนี้นะครับ นะครับโอ้ไปเขียนเลข3ไม่ใช่6 3 3จะเลย <laughs> ออกจริงนะพะโล้เลยนะครับโอเคมาสรุปนะครับสรุป หวยรัฐบาลไทย เขียนผิดเยอะเว้ยวันนี้ งวดประจำวันที่ 16/7/64 ผมต้องตั้งสติก่อนนะผมเบลอไปหมดแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่หลังจากที่เราเป๋ไปนะเป๋ไปโอเค หวยแม่น้ำคงคาออกมาแบบนี้นะครับก็มาดูตัวแรกนะครับเป็น634นะครับ6ประตูนะครับ6 3 4 6 4 3 4 6 3 4 3 6อะไรอีกอะ3 6 4 3 4 6นะครับนี่ครับสวยไหมครับ นี่สวยสุดยอดแห่งความสวยเลยครับ หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยครับนี่ครับคุณอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้นี่ครับใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นละสิชั้นละสิ โอ้ย มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดนะครับ นี่ครับซูมเข้าไปนิดนึง นี่ครับนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยไฮไลท์นิดนึงไฮไลท์นิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับส่วนตัวที่แอดมินชอบนะครับนี่ครับไฮไลท์แม่งเฉพาะตัวที่ชอบเลยครับจริงๆก็ชอบทุกตัวนะครับแต่ว่าก็ใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันตรงกับตัวนี้เนี่ย ตัวนี้มันตรงกับตัวนี้นะครับ นะครับ โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะส่วนใครที่อยากรวยอยากมีตังค์ใช้นะครับดูใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ